โอเคครับ ตอนนี้ Red Wing ก็มาถึงบังแล้วนะไอ้นี่ Made in USA นะ แล้วก็เนี่ยบังต้องเก็บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขาดหนังขาดแตกหมดแล้วเนี่ยหนังกรอบแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวบังจะ repair ขึ้นมาใหม่นะ แล้วก็เนี่ยแตกขาดตรงเนี้ยเดี๋ยวบังจะเก็บต้องคือแตกๆนี่เราต้องขัดใหม่หมดเลย ขัดแล้วก็โป๊ใหม่ แล้วก็ลงสีใหม่ แล้วก็ลง oil แล้วก็ลงความนิ่ม ของรองเท้า แล้วก็ส่วนพื้นเนี่ย ดูสภาพแล้ว เราต้องเก็บความเป็น red wing ไว้นะ ก็คืออาจจะใส่ส้นเอียงตรงนี้เพิ่มความเอียงเดี๋ยวบางจะแต่งตรงนี้เองให้เสมอเอง แล้วก็ตรงนี้อาจจะ ใส่เป็นพื้น ยางนอก ยางต่างประเทศเข้ามาช่วย แล้วก็ทำความสะอาดใหม่หมด แล้วก็ให้คงความ
ตรงนี้ก็รอเซตให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ที่มันเป็น แผล ก็ต้องเก็บหลายๆที นะ เนี่ยตรงนี้ก็ไล่หมดเพราะเดี๋ยวเราจะ ลงสีละ เก็บพวกคราบไอ้นี่ก่อน คราบ ขี้เกลือ คู่นี้อาการหนักรอยแตกเยอะ หนังแตกเยอะ ก็เลยต้อง ปะแป้งเยอะๆหน่อย เพื่อให้กลับมา หล่อเหมือนเดิม